สวัสดีค่ะธนิสรานามบุญเรืองนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพทำงานที่ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องกระบวนการการให้คำปรึกษานะคะหลังการเจาะน้ำคร่ำ ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะต้องคำนึงก็คือหญิงตั้งครรภ์และครอบครัวนะคะมีการรับรู้และประสบการณ์ที่หลากหลายมากเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มอาการดาวเราในฐานะที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาควรตระหนักและก็เข้าใจในความหลากหลายของแต่ละครอบครัวว่าเป็นอย่างไร ซึ่งจุดเน้นที่สำคัญในการให้คำปรึกษา ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้คำปรึกษาจะต้องเน้นย้ำและปฏิบัติให้หญิงตั้งครรภ์และครอบครัวเข้าใจแล้วก็สามารถเลือกตัดสินใจแนวทางในการดูแลตนเองนะคะ วัตถุประสงค์ของผู้ให้คำปรึกษา มี2ข้อนะคะข้อที่1คือมีความรู้ความเข้าใจในการให้คำปรึกษาหลังการเจาะน้ำคร่ำส่วนข้อ2ก็คือสามารถถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประเด็นสำคัญที่จะนำทักษะการให้คำปรึกษาไปให้คำปรึกษากับหญิงตั้งครรภ์และครอบครัวได้อย่างเหมาะสมค่ะ แนวทางสำคัญมีอยู่3ขั้นตอนขั้นตอนที่1ก็คือการสร้างสัมพันธภาพและการตกลงบริการ ส่วนขั้นตอนที่2นั้นก็คือการประเมินการรับรู้ผลการตรวจวินิจฉัยก่อนคลอดหรือผลการตรวจน้ำคร่ำนะคะส่วนข้อที่3ก็คือการประเมินการตัดสินใจเลือกในการดูแลตนเองของหญิงตั้งครรภ์และสามี ขั้นตอนที่1สร้างสัมพันธภาพและการตกลงบริการเราควรกล่าวทักทายแล้วก็พูดคุยเรื่องทั่วไปด้วยสีหน้าท่าทางที่เป็นมิตรนะคะหรืออาจจะถามถึงประสบการณ์ที่ฟังมาตั้งแต่ต้นว่าเขาได้รับความรู้หรือได้รับ สิ่งต่างๆที่จะเรื่องเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองกลุ่มอาการดาวนะคะก่อนที่เราจะกล่าวไปถึงประเด็นสำคัญที่เราจะพูดในต่อไปค่ะ ผลตรวจน้ำคร่ำนะคะอย่างที่บอกไปก็คือมีทั้งผลลบและผลบวกหากผลลบ เราในฐานะผู้ให้คำปรึกษานะคะคือให้ข้อมูลในการฝากครรภ์ปกติให้เขาไปฝากครรภ์โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่านัดหมายให้มาดูแลต่อที่โรงพยาบาลของเรานะคะ ส่วนหากผลออกมาเป็นบวกเราก็ปล่อยให้ทั้งสามีภรรยาระบายความรู้สึกของเขาออกไปโดยเราอาจจะใช้ทักษะความเงียบนะคะปล่อยให้เขาได้ระบายความรู้สึกออกมา พอให้เขาระบายความรู้สึกเสร็จแล้วเราอาจจะใช้ การสะท้อนความรู้สึกแสดงความเสียใจให้เขาหรือความเห็นอกเห็นใจเขานะคะเพื่อให้ผู้รับบริการได้แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาได้มากที่สุด เราอาจจะใช้ประโยคที่ว่า หลายคนที่ฟังผลเลือดแล้วรู้ว่าลูกเป็นดาว เขาก็รู้สึกเช่นคุณเช่นกันค่ะ หรือการให้กำลังใจเขาเช่นเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เข้มแข็งนะคะ จะต้องผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ค่ะ ในกรณีที่การแจ้งผลตรวจน้ำคร่ำเป็นบวกนะคะซึ่งถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับหญิงตั้งครรภ์และก็สามีหรือว่าครอบครัว เราในฐานะผู้ให้คำปรึกษานะคะต้องคำนึงสังเกตแล้วก็ประเมินปฏิกิริยา เมื่อเขาได้รับข่าวร้ายนั้นๆนะคะเพื่อที่จะให้การดูแลแล้วก็ support จิตใจได้อย่างเหมาะสมในแต่ละปฏิกิริยาของสามีแล้วก็หญิงตั้งครรภ์ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ สำคัญมากในเรื่องนี้ก็คือการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาหรือครอบครัวอาจจะใช้ประโยคที่ว่า คุณพ่ออยากปลอบคุณแม่ไหมคะ จากที่เราเห็นว่าคุณแม่ร้องไห้เสียใจที่ลูกที่ผลออกมาแล้วลูกเป็นดาวนะคะหรืออาจจะสรุปข้อความสั้นๆระหว่างคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายว่าเขาพูดอะไรบ้าง อีกอันที่สองก็คือการใช้สื่อสารทางตรงนะคะ ให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเลย แล้วเราค่อยเสริมแรงบวกเข้าไปแล้วก็ทวนซ้ำให้อีกฝ่ายทำแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อีกอันนึงที่สำคัญก็คือการประคับประคองจิตใจของหญิงตั้งครรภ์สามีหรือครอบครัวที่เขาได้ฟังข่าวร้ายตรงนั้นให้เขามองโลกในแง่ดีแล้วก็มีการเวียนถามทุกๆฝ่ายว่าเขารู้สึกยังไงเมื่อเขาได้รับข่าวตรงนั้นนะคะ อีกอันนึงที่เราควรให้ก็คือข้อมูลแนวทางในการดูแลเมื่อเด็กออกมาเป็นดาวเขาจะต้องดูแลยังไงหรือเขาท้องเด็กดาวอยู่เขาจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะแล้วก็ประเมินความพร้อมในการดูแลตนเองของตัวหญิงตั้งครรภ์เองหรือการ support ทางสามีหรือครอบครัวว่าไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านความรู้ในการดูแลเด็กแล้วก็อีกอันนึงก็คือการฝากท้องคนฝากท้องที่ไหนนะคะ อธิบายทั้งข้อดีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกทั้งสองทางก็คือให้เขาตั้งครรภ์ต่อไปโดยดูแลลูกของเขาไปนะคะอันที่สองก็คือการยุติการตั้งครรภ์ก็คือให้เขาเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเขาเองโดยที่เรามีฐานะแค่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะสิ่งสำคัญที่สุดในการตัดสินใจในตรงนี้ก็คือต้องทวนซ้ำแล้วก็สรุปความดีๆนะคะว่าเขาพร้อมใจหรือตัดสินใจอย่างไร สิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือต้องเวียนซ้ำให้ทุกคนมีความคิดเห็นแล้วก็เลือกในทางเดียวกันค่ะ ส่วนขั้นตอนที่3สุดท้ายแล้วนะคะคือการประเมิน การตัดสินใจเลือกแนวทางในการดูแล ซึ่งในกรณีที่เขาตัดสินใจตั้งครรภ์ต่อ เขาจะดูแลลูกของเขาไปจนคลอดแม้จะออกมาเป็นดาวก็ตาม อาจจะมีประโยคเราใช้ประโยคตัวนี้ว่า เราลองคุยดูไหมคะว่าถ้าตั้งครรภ์ต่อแล้ว เราจะเตรียมตัวดูแลเขายังไง เรามีความพร้อมอะไรบ้างคะเพื่อเราจะหาทาง ดูแลต่อไปหรืออาจจะบอกว่าคิดว่าถ้าตั้งครรภ์ต่อจนกระทั่งคลอดไปแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ มีการวางแผนอย่างไรต่อบ้างคะอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อหาแนวทางร่วมกันว่าถ้าเกิดลูก ตั้งครรภ์ถ้าเกิดเขาตั้งครรภ์ออกมาแล้วลูกเป็นดาวแล้วจะต้องดูแลอะไรต่อไปค่ะ สุดท้ายที่เราจะมาก็คือเราต้องสะท้อนความรู้สึกหญิงตั้งครรภ์และสามี เพราะว่าถ้าเขารู้ว่าลูกเขาเกิดมาเป็นดาวแน่ๆสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาอาจจะเป็นเรื่องโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดกับลูกหรือแม้กระทั่งเกิดกับตัวของคุณแม่เองนะคะของเราในฐานะผู้ให้คำปรึกษาต้องให้ข้อมูลให้กำลังใจให้แรงเสริมให้เขามองในด้านดีๆในสิ่งที่เขาเลือกแล้วว่าเขาจะ ตัดสินใจตั้งครรภ์ต่อนะคะเพื่อให้หญิงตั้งครรภ์สามีและครอบครัวเนี่ย คิดในแง่บวกว่าเขาได้ดูแลลูกของเขาได้ดีที่สุดเป็นพ่อแม่ของลูกที่เป็นดาวที่ดีที่สุดค่ะ เน้นย้ำเลย การส่งต่อเครือข่าย การส่งต่อข้อมูลในครอบครัวที่ตัดสินใจแล้วว่าจะตั้งครรภ์ต่อซึ่งลูกของเขาจะต้องออกมาเป็นดาวน์ซินโดรมที่จะต้องดูแลในระยะยาวการส่งต่อข้อมูลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตที่อยู่แถวบ้านเขาหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านที่เป็นรพช.อีกอันนึงคือการนัดหมายที่จะต้องดูแลต่อเนื่องต่อไปไม่ว่าจะเป็นแล้วแต่โรงพยาบาลอาจจะทุก1สัปดาห์หรือทุก1เดือนเพื่อจะดูแลการเจริญเติบโตของเด็กหรือดูแลสุขภาพของคุณแม่ แต่เราควรที่จะนัด เป็นให้มาเป็นคู่หรือเป็นครอบครัวเพื่อจะได้ดูว่าเขามีปฏิกิริยาหรือเราจะต้องดูแลเขาอย่างไรต่อไปนะคะ อีกอันนึงนะคะที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่าเราควรให้นามบัตรหรือให้ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับหญิงตั้งครรภ์และครอบครัวเผื่อเขา มีอะไรกุ้มใจกังวลหรือต้องการความช่วยเหลือทันด่วน ให้สามารถติดต่อได้หรือเราควรจะให้เปิดช่องทางให้เขาสามารถเข้ามารับคำปรึกษาได้โดยตรงได้เลยทันทีที่โรงพยาบาลของเราค่ะสรุปสุดท้ายนะคะ ในการให้คำปรึกษาหลังการเจาะน้ำคร่ำสิ่งสำคัญมีกระบวนการอยู่3ขั้นตอนค่ะอันที่1ก็คือการสร้างสัมพันธภาพและตกลงบริการกับหญิงตั้งครรภ์และครอบครัวดีๆอันที่2ก็คือเราต้องประเมินความรับรู้และความรู้สึก ต่อผลการตรวจน้ำคร่ำนะคะไม่ว่าจะเป็นผลบวกหรือผลลบ สุดท้ายสำคัญจริงๆในกระบวนการนี้ก็คือการประเมินการตัดสินใจเลือกแนวทางในการดูแลไม่ว่าจะเขาจะยุติการตั้งครรภ์ หรือจะต้องตั้งครรภ์ต่อเราต้องมีข้อมูลแล้วก็ มีแนวทางส่งต่อที่ถูกต้องและเหมาะสมสำหรับครอบครัวนั้นๆค่ะ และหากต้องการกระบวนการในการให้คำปรึกษาหลังการตรวจวินิจฉัยก่อนคลอดหรือการเจาะน้ำคร่ำนะคะที่เป็นกระบวนการโต้ตอบหรือวิธีการฝึกดีๆสามารถดูตัวอย่างจากลิงก์วิดีโอที่ให้ไว้ ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ